อวนของไอ้เต้านะปอนตาเปลี่ยนกัน โอ้ย หลุดคากองอวนตัวนี้ ถ้ามือเหลา สองปีกสี่ขามือ 20 พร้า ถ้านำไม่สึก อะไรพี่เท่ง สองปีกสี่ขามือ 20 พร้า ถ้านำไม่สึก สองปีกสี่ขา สองปีกคือไก่ สี่ขาคือขาไก่กับขาคน มือ 20 พร้านู้ ไอ้ยะ มือนั้นในขององคุลิมาล หยิกไก่เข้าไปอันนั้น มือ 20 พร้าองคุลิมาลแขวน ไอ้อันเป็นนิ้วไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เป็นมือ มือ 20 พร้าคือมือ 20 อัน มือ 20 ข้าง ไอ้ร้อย ทศกัณฐ์เก้ไก่ หาบยานัดไปตามเก่ง ปี้ หลุดคานั่งบนกองอวน ข้อต่อไป สองข้อนี้ สองข้อสุดท้าย สองข้อสุดท้ายแล้ว สมมติว่านายเท่งมีเงินอยู่ 100 บาท นายหนูนุ้ยขอยืม 50 บาท อยากจะบอกเหลือเงินเท่าไหร่ เหลือ 50 ผิด เหลือเท่าไหร่ เหลือ 100 หัวใจกูให้ยืม ขอให้แก้มือ สมมติว่านายเท่งมีเงินอยู่ 100 นายหนูนุ้ยขอยืม 50 บาท อยากรู้ว่าเหลือเท่าไหร่ เหลือ 100 เพราะนายเท่งไม่ยืม ผิด กูให้ยืม เหลือ 50 กูไม่ยืม เหลือ 100 โตกันนั้น สรุปว่าหนูนุ้ยเป็นหัวหน้า ครับ ผมเป็นหัวหน้า ต้องการเงินเดือนเท่าไหร่ 4,700 ครับ นายเท่ง 7,400 ครับ ไปเท่านั้น แต่ก็ถึงมึง คอยควังเถอะ ไปปฏิบัติหน้าที่ มึงอย่าโกงนะ กูยิงออก ว้า